วันนี้พามารีวิวโรงแรม Navana Nature Escape พัทยานะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยมาที่นี่หลายครั้งแล้ว เพราะว่าติดใจในอาหารเช้า ติดใจในห้องอาหารของที่นี่นะครับ และนอกจากห้องอาหารของที่นี่แล้ว ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ตั้งของโรงแรมครับ ที่ตั้งของโรงแรมเนี่ยตั้งอยู่ริมชายหาดเลย ก็ถือว่ามีชายหาดส่วนตัวให้เล่นเป็นของตัวเองเลย ห้องพักก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Pool Access ที่อยู่ชั้นสอง มีสระว่ายน้ำเป็นของตัวเองของห้องเนาะ รวมจนถึงสระว่ายน้ำส่วนกลางที่มีขนาดใหญ่พอสมควรเลย มีจุดให้เรานั่งพักผ่อนด้วยเก้าอี้ชายหาด เบาะชายหาดอีกหลากหลายมากมายบริเวณนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นโรงแรมที่ค่อนข้างจะ cover สำหรับการมาพักผ่อนเลยเนาะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube NavigaTui นะครับ ยังไงไปชมคลิปเต็มๆกันได้เลยครับ อันนี้เป็นวิวจากล็อบบี้ชั้นสองนะครับ เพื่อนๆขับรถมาถึงเนี่ยก็ขับรถเข้าไปจอดที่ช่องขวามือตรงนั้น และเมื่อจอดรถเสร็จเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะพาเราขึ้นมาที่ชั้นสอง ชั้นสองเนี่ยก็จะเป็นโซนล็อบบี้ เป็นโซนเช็คอิน เป็นโซน reception นะครับ เข้าไปในโซน reception เนี่ยก็จะดูอบอุ่นหน่อย มี welcome drink มาให้นะครับ ก็จะเป็นน้ำชามะนาว และเมื่อเราเช็คอินเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะ ก็อาจจะต้องทำแบบสอบถามอะไรเพิ่มเติมกว่าปกตินิดหน่อย ตอนนี้น้องจ๋าก็กำลังทำแบบสอบถามกันอยู่นะครับ ก็เป็นแบบประเมินความเสี่ยงเรื่องโควิด เรื่องวัคซีนต่างๆ เช็คอินกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นโซนล็อบบี้ ช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่ก็จะตกแต่งเป็นต้นคริสต์มาสหน่อย และวันนี้เราพักกันที่ห้องหนึ่งสามสามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในห้องพักกัน
โอเค แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องพักกันแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวรีวิวก่อนเลยว่าในห้องเป็นยังไง ผมก็เพิ่งเข้ามาพร้อมกับทุกคนนะครับ อ่ะ หมุนมาเนาะ บริเวณนี้เราเข้าประตูมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกวางรองเท้า มีตู้เซฟเนาะ แล้วก็มีพวกร่ม พวกถุงอะไรเหล่านี้เขาก็ให้เราใช้ในบริเวณรีสอร์ทได้นะครับ พอหมุนกลับมาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องกัน เรารีวิวเตียงนอนก่อนละกันเนาะ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำเรายังไม่ ตรงนี้ก็เป็นตัวมินิบาร์เนาะ ก็เป็นชากาแฟ อันนี้แก้วของเราส่วนตัวเนาะ ไม่ใช่แก้วที่นี่ แล้วก็เมื่อกี้พี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าของในตู้เย็นเนี่ยทานได้หมดเลย ก็ มีผลไม้ให้ แล้วก็มีน้ำเปล่า แล้วก็มี มันจะเป็น เจเล่ป่ะ ประมาณนี้นะ แล้วก็มาดูเตียงนะครับ ก็เป็น ซีวิวเนาะ ด้านนอกก็เป็นทะเลละ เดี๋ยวพาไปดู มีเก้าอี้ให้ตัวหนึ่ง แล้วก็ เตียงก็ค่อนข้างโอเคเลยเนาะ แล้วก็มีปลั๊กไฟนะครับ ชาร์จได้ อ่า ตรงนี้ก็เป็น ทีวี เดี๋ยวเราพาไปดูข้างนอก อ่ะ เราพามาดูข้างนอก ปิดประตูนิดนึงพอดีพี่เจ้าหน้าที่เขามาส่งกระเป๋าพอดีก็เดี๋ยวให้จ่ารับกระเป๋าไปก่อน ข้างนอกนี้เนาะก็จะมี เก้าอี้ให้นั่งชิลเนาะ นี่ก็เป็น วิวข้างในอันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเรามาดูวิวข้างนอกกันบ้างนี่ เราอยู่ที่ชั้นสามนะครับ ก็ตอนนี้เป็นพูลใหญ่เนาะ ส่วนบริเวณตรงนี้เป็นห้องอาหาร ก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่ซีวิวเลยเนาะทุกห้องนี่เห็นทะเลเท่าๆกันทุกห้องเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันโอเควนมาดูห้องน้ำเนาะห้องน้ำที่นี่ก็ ไม่มีประตูเนาะใช้ม่าน รูดม่านเอาเนาะ แทนประตู นะครับแล้วก็จะเจออ่างเนาะมีผ้าเช็ดตัวให้เรียบร้อย ก็เป็นโซนที่แต่งหน้าเนาะอ่างล้างหน้า และตรงนี้ก็จะเป็นโซนแยกโซนเปียกที่เป็นห้องส้วม กับโซนห้องอาบน้ำเนาะก็จะเป็นฝักบัวกับ rain shower แยกกันชัดเจน โอเคในห้องเป็นประมาณนี้ครับ
และพอตกบ่ายหลังจากที่เราเช็คอินเสร็จแล้วเก็บกระเป๋าเข้าห้องเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าการลงมาเดินเล่นที่ชายหาดหรือการมาว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำของโรงแรมเนี่ยก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งเลยรวมจนถึงมุมถ่ายรูปต่างๆของโรงแรมเนี่ยก็มีให้ถ่ายรูปค่อนข้างมากมายเลยนะครับชายหาดก็ถ่ายรูปได้สวยสระว่ายน้ำก็ถ่ายรูปได้สวยเป็นโรงแรมที่เราใช้เวลาอยู่ที่เนี่ยได้แบบครบวงจรเลยไม่จำเป็นต้องออกเดินทางไปเที่ยวข้างนอกเลยนะครับถือว่าเป็นโรงแรมที่เราสามารถมาพักผ่อนชาร์จแบตได้แบบเต็มๆเลยนะครับเพื่อที่จะได้มีแรงกลับไปทำภารกิจส่วนตัวต่อ
ก็ Good Morning เช้าวันใหม่นะครับเดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างกันไปกินอาหารเช้าแล้วก็เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศรอบๆดูครับ นี่เนาะเราลงลิฟต์มาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นห้องรับรองนะครับมี กาแฟเนาะมีกาแฟให้ทานแล้วก็เป็นที่นั่งแบบ นั่งรับรองเนาะ ส่วนทางขวามือนี้เป็นสปานะครับก็โรงแรมนี้มีสปาด้วยเนาะแต่ว่า เราลงมาหกโมงกว่าๆสปายังไม่เปิด ใช่ เดินต่อมาที่โซนตรงกลางนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็น ห้องอาหารเช้าเนาะแล้วก็เป็นห้องอาหารเย็นไปในตัวเลย ขวามือก็จะเป็นสระว่ายน้ำเนาะ อันนี้เราพาเดินมาดูอีกมุมเนาะก็นี่เป็นห้องอาหารเช้าห้องอาหารเย็น แล้วก็เป็นตึกที่เราพักเนาะแล้วก็ตอนนี้เป็นวิวสระว่ายน้ำนะครับ รอบก่อนเรามาพักตรงนี้จะเป็นลักษณะเหมือน พูลวิลล่านะครับ มีสระว่ายน้ำแยกส่วนตัวเอง ส่วนรอบนี้เราพักที่เป็น อาคารเนาะ เราพักอยู่ชั้นสาม ชั้นที่เป็นเนี่ยชั้นเนี้ยชั้นที่เป็นเชือกๆอะเนาะ ส่วนชั้นสองของเขาเนี่ยส่วนชั้นสองชั้นเนี้ยเขาก็จะมีสระว่ายน้ำเป็น pool access ของเขาเนาะ แล้วก็ นะก็ลงมาเล่นที่สระใหญ่ด้านล่างได้นะครับ นี่เนาะก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณสวนกับสระว่ายน้ำ เก้าอี้ชายหาดนี่ก็ มีรองรับนักท่องเที่ยวมากันได้อย่าง ครบครันเลยเนาะ เพราะเป็นรีสอร์ทไม่ใหญ่มาก นี่แล้วก็มีเก้าอี้ชายหาดด้านหลังด้วยเนาะ โอ้ยมีเจ้าเหมียวด้วย แลดูจะหวาดกลัวนะครับ มีโซนให้นั่ง ชิลๆเยอะเลยนะ หลายๆจุดเลยนะครับ ก็บางจุดก็จะ private นั่งรับลมทะเล นี่แล้วก็พาเดินมาดูบริเวณชายหาดของเขาเอง ว้าว ออกมาก็เป็นทะเลเลยนะครับ เป็นรีสอร์ทติดทะเลนะครับ วันนี้น้ำทะเลอาจจะ ดำๆนิดหน่อยเนาะ โซนนี้ก็นั่งได้นะ ก็จะเป็นเก้าอี้แบบ นั่งรับลมรับแดดนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่นั่งจับกลุ่ม แล้วตรงนู้นก็จะเป็น โซนที่น่าเป็นเบาะนะ มีหลายรูปแบบหลายโซนเลยเนาะ แล้วก็ โรงแรมนี้ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ facility มันมีครบครันแบบนี้ ก็เพียงพอสำหรับนักท่องเที่ยวแหละครับ ตอนนี้เราก็สักเก้าโมงกว่าแล้วนะครับ เรารอให้ห้องอาหารมัน ว่างนิดนึงเนาะ เพราะว่าช่วงโควิดก็ไม่อยากจะแบบแออัดมาก จริงๆไม่เก้าโมงครึ่งหรอก ตอนนี้ก็สิบโมงแล้วแหละ ป่ะเดี๋ยวเราไปเดินไปห้องอาหารเช้ากันไปกินข้าวเช้ากันครับ
ห้องอาหารของโรงแรมเนี่ยก็จะอยู่ชั้นล่างติดกับสระว่ายน้ำนะครับ โดยห้องอาหารเนี่ยก็จะใช้ร่วมกันระหว่างห้องอาหารเย็นกับห้องอาหารเช้า โซนด้านในเนี่ยก็จะเป็นติดแอร์นะครับ นั่งกันแบบเย็นๆหน่อย ส่วนโซนด้านนอกเนี่ยก็จะเป็น open air นั่งรับลมทะเลกันไป บอกได้เลยว่ารายอาหารของที่เนี่ยค่อนข้างอลังการเลยทีเดียว รายอาหารโซนยุโรปที่ผมพามาดูโซนนี้ก็จะเป็น พวกเบคอนนะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นแฮม เป็นไส้กรอกนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบ western เป็นโซนยุโรปหน่อยเนาะ หลังจากโซน แฮมเบคอนมาเนี่ยก็จะเป็นโซนซุปโซนข้าวต้มต่างๆ ก็จะมีอำนวยความสะดวกกันอย่างครบครัน ถัดออกมาจากโซนซุปโซน western เนี่ยก็จะเข้ามาที่โซนอาหารไทยและ อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดนะครับ ถัดจากข้าวผัดเนี่ยก็จะเป็น คล้ายๆสปาเกตตี้ผัดนะครับ ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าเรียกว่าอะไร ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นผัดผักเนาะ โซนนี้เป็นโซนไทยๆหน่อย อันนี้น้องจ๋ากำลังตัก ซี่โครงตุ๋นซี่โครงอบอยู่นะครับ เปิดมานี่เป็นทีเด็ดเลยนะครับ ต้มยำกุ้งกุ้งตัวใหญ่เลยทีเดียว ที่นี่กุ้งเนี่ยค่อนข้างจะให้ตัวใหญ่เลย อีกเมนูนึงก็เป็นกุ้งเหมือนกันนะครับ เป็นกุ้งซอสมะขาม เมนูนี้ขอบอกเลยเลยว่าขายดีมากหมดเร็วมากๆเลยนะครับ ถัดมาเป็นมัสมั่นเนาะ ก็จะเป็นมัสมั่นเอาไว้กินกับโรตี ก็ถือได้ว่าครบถ้วนครบวงจรของอาหารเลยนะครับ เดินถอยหลังมาหน่อยก็จะเป็น station ไข่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่ลวก ไข่กวน ไข่คน scramble ต่างๆเนี่ยก็สั่งพี่พนักงานได้เลย เลยมาหน่อยเป็นโซนพวกคาร์โบไฮเดรตเป็นขนมปังนะครับ ก็จะมีทั้งขนมปังปาท่องโก๋เรียงมากับสลัดบาร์ต่างๆนะครับ และถัดจากสลัดบาร์ที่นี่มีโซน cold cut เป็นโซนชีสด้วยนะครับ และไฮไลท์ก็คือข้าวเหนียวมะม่วงครับ ข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยเด็ดมากเลยเนาะ หันหลังจากข้าวเหนียวมะม่วงมาก็จะเป็นโซนเครื่องดื่ม ก็จะเป็นน้ำเปล่านมน้ำผลไม้ต่างๆเนี่ยมีให้เลือกมากมายเลย ผลไม้ก็มีนะครับ ผลไม้ก็อยู่ในตู้เราก็หยิบได้เลยเนาะ ขนมหวานก็มีนิดหน่อยอยู่ในตู้ก็สามารถหยิบได้เลย
โอเค มาลองดูบนโต๊ะเนาะ บนโต๊ะเนี่ย เขาก็จะมีเซต จานชามช้อนส้อมแล้วก็มีถุงมือให้เนาะ เวลาเราไปตักเราก็ไปตักมาชุดหนึ่งแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นเซต อาหารไทยเนาะ มัสมั่นกุ้งทอดมะขาม และแอบมีซี่โครงปนมาหน่อยนึง นี่ก็จะเป็นแบบเซตที่เราตักโซน western เนาะ นี่แล้วผมชอบที่นี่เนาะ มี cold cut มีชีสต่างๆให้ด้วย ส่วนของจานนี้ก็ mix ครับ ไทยฝรั่งปนกัน แถมด้วยข้าวต้มมา ไปเดี๋ยวกินข้าวก่อน
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะไปพักบ้างนะครับ และมีคำถามว่าผมไปพักมาคืนละเท่าไหร่เนี่ย ผมขอตอบเลยนะครับว่าผมไปพักมาคืนละประมาณ สี่พันหกร้อย กว่าบาทนะครับ แต่ว่าเป็นการจองใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป่าตุงนะครับ เป็นสิทธิ์เที่ยวด้วยกันก็จะจ่ายจริงๆอยู่ที่ราวๆสัก สองพันแปดร้อย กว่าบาท รวมไปจนถึงเรื่องการเดินทางนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ขับรถไปเอง เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ปักหมุด Google Map ไว้ให้ใน description นะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ โรงแรมนี้ถือว่าเป็นโรงแรมที่น่าไปพักผ่อนหย่อนใจทีเดียวเลยนะครับ
และก่อนจบคลิปกันไปในวันนี้ผมขออนุญาตขายของตัวเองนิดนึงนะครับ ยังไง NavigaTui Shop ก็เป็นร้านเล็กๆที่เปิดมาขายเสื้อผ้าสไตล์ที่ผมใส่ในชีวิตประจำวันหรือใส่ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะครับ ก็เป็นการเปิดร้านใหม่นะครับ ฝากเพื่อนๆเข้ามาอุดหนุน ฝากเพื่อนๆเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันหน่อย มีขายทั้งบน Instagram แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะต้องการซื้อเนี่ยจะสามารถสั่งซื้อผ่าน Shopee ก็ได้นะครับ หรือจะแชท ไลน์ แอดเข้ามาคุยนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ร้านของผมนะครับ หากเพื่อนๆต้องการสนับสนุนก็ฝากเข้ามาอุดหนุนได้นะครับ